กัดแล้ว อยู่ สายสวยครับ ไม้เดียว นกเป็ดส่าย สายสวย อ่า นกเป็ดส่ายครับผม ไม้เดียว ไม้เดียวอยู่เลยสายสวยดันโลครับ อ่ายกหมดเลย ดันโลดันโล เต็มปากครับ อือหือ ใส่หิวจัดครับ เนี่ยมีนกเป็ดส่ายมีกับข้าวแน่นอนครับสุดยอดจริงๆ